ถ้าพูดถึงคาแรคเตอร์สุดน่ารักและเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้คุณยิ้มตามได้ง่ายๆ คงหนีไม่พ้นน้อง Dimoo เด็กชายตากลมโต ที่มีลักษณะรูปก้อนเมฆอยู่บนหัวที่ทุกคนคุ้นตา ซึ่งเป็นผลงานของศิลปินชาวจีนที่มีชื่อว่าอาเยียงเติ้น Dimoo ถูกออกแบบมาให้เป็นเด็กชายวัย 6 ขวบ ที่มีความน่ารัก เป็นมิตร เข้าถึงง่าย เป็นเด็กขี้อาย กลัวอนาคต แต่ในโลกแห่งความฝันเขาจะกลายเป็นนักผจญภัยที่กล้าหาญมีความสามารถพิเศษในการบินได้อย่างอิสระ Dimoo ได้เปิดตัวครั้งแรกกับ POP MART ในปี 2017 และต่อมาในปี 2019 อาเยียงเติ้นได้เริ่มสร้าง Dimoo World Series ซึ่งเต็มไปด้วยคอลเลกชันที่น่ารักและน่าสนใจอีกมากมาย และได้รับความนิยมอย่างมากจนกลายเป็นหนึ่งในอาร์ตทอยที่ดังที่สุดในโลก ทำความรู้จักกับน้อง Dimoo กันไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มน้อง Dimoo กันตามมาลุ้นกันค่ะว่ารอบนี้ตินตั้นสองพี่น้องจะเปิดเจอตัว Secret กันไหม และมาดูกันว่าของแท้ของเทียมต่างกันยังไง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตินตั้นสองพี่น้องกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Dimoo กันครับ อันนี้ผมมีซื้อมาจาก Pop Mart จริงๆ แต่อันเนี้ยน้าโมกับอีเป้เขาไปสิงคโปร์เขาไปซื้อให้ผมกับน้องผมมาครับ อันนี้คือกล่องที่เขาให้พวกเรามาครับ
น้ำโมและอีเป้ไปเที่ยวสิงคโปร์นะคะ แล้วก็ซื้อน้อง Dimoo กล่องสุ่มมาให้เด็กๆ ลองจุ่มกันดูคนละหนึ่งกล่อง
ในกล่องนี้มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ตัวกันครับ
อันนี้ Dimoo น้อง Dimoo คอลเลกชันอะไรคะลูก
Collection No One's Gonna Sleep Tonight ครับ เป็นซีรีส์ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของเทียมครับ
ก่อนอื่นต้องบอกว่าของแท้ที่ซื้อมาจาก Pop Mart ที่สิงคโปร์นะคะ Dimoo ที่นั่นราคากล่องอยู่ประมาณ 400 บาทไทยได้ค่ะ เพราะว่าค่าเงินเขาค่อนข้างแพง แต่ถ้าซื้อในช็อปไทยก็จะอยู่ประมาณที่ 380 บาทต่อตัวนะคะ แต่ส่วนงานเทียมที่แม่ไปส่องราคาอยู่ที่ 130 หรือ 140 บาทประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้พี่ออสตินลองดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ กล่องของแท้เป็นไงนะครับ
กล่องของแท้ตรงนี้มันจะออกเนินนิดนึงครับ อันนี้จะเป็นสีเข้ม ตรงนี้มันจะยาวเท่านี้นะครับเพื่อนๆจำไว้นะครับป๊อปอันนี้จะเป็น Pop Mart อันนี้ Dimoo World แล้วเดี๋ยวดูกันว่าอีกอันนึงจะเป็นแบบไหน มันจะมีสองอันนี้ให้ดูแล้วก็มีอันนี้ด้วยครับ
เขาก็จะมี QR code นะคะ แล้วก็จะมีชื่อรุ่นสแกนได้ว่าเป็น number series ที่เท่าไหร่
ใช่ครับ
อ้าว
งั้นเรามาดูกันของเทียมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้มันจะไม่นูนเลยครับเพื่อนๆ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกระดาษเฉยๆอะครับ
แล้วก็ชื่อของเขาดูสิ
มิ มิลค์หรือเปล่า ส่วน Pop Mart จะกลายเป็น PQP แม่ ส่วนจากคำว่า world อ่ะจะกลายเป็น world ส่วนอันนี้เห็นอันนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อันนี้มันจะยาวกว่าปกติ อันนี้มันจะสั้นกว่าปกติครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงสีนี้จะจางกว่าอันนี้ ก็จะมีตรงนี้ด้วยครับ หายไปทั้งสามอันนี้เลยครับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆมันหายไปเลยครับ ตรงนี้มันจะมีกรรไกรแล้วก็จะมีเป็นโลโก้แบบนี้ครับ แต่อันนี้มันไม่มีแล้วก็ไม่มีกรรไกรตรงนี้ด้วยครับ
ถ้าซื้อจากช็อป Pop Mart ของแท้นะคะ เขาจะติดสติกเกอร์ Pop Mart มาให้ทุกกล่องแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมหรือยังเอ่ยตอนนี้
พร้อมแล้วครับ
ลุ้นกันว่าเราจะได้สุ่มของน้อง Dimoo ตัวไหนกันนะ
เราเริ่มจากของแท้ก่อนดีไหม
เดี๋ยวมาดูกันซิว่าเด็กๆรอบนี้จะได้ลุ้น secret หรือเปล่านะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนเซตนี้พี่ออตินอยากได้ตัวไหนคะ
มีหลายตัวเลยครับ มีทั้งFox Spirit มี Ghost มี Shadow มี Sailor Shadow Sailor พูดถูกแล้ว Unicorn Scarecrow Ghost Catcher แล้วก็ Yeti ครับ
โอ้โหแต่เดี๋ยวดูกันซิว่าพี่ออตินจะได้ตัวไหนพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
ไตตันลุ้นกับพี่หน่อยลุ้นเลยแกะได้เลยค่ะ
ดูซิจะได้ตัวอะไร ลุ้นมากๆ เฮ้ย เพื่อนๆลุ้นดีอ่ะ น่าจะได้อะไร คือชิ้นส่วนออกเล็กๆนิดนึงนะ เราจะลองดูการ์ดก่อน
อ้าวไม่ดูสิจะดูการ์ดเหรอ
เพื่อนๆบอกผมด้วยนะครับว่ามันเราได้อะไร บอกในคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมจะลองแกะดูเลยครับ
ได้ตัวไหนไตตันตัว secret หรือเปล่านะ
เฮ้ย น่าจะใช่ตัวที่ผมคิดหรือเปล่า ผมคิดว่าผมจะได้ตัวเนี้ยครับ คล้ายๆมากเลยครับ เนี่ยครับ accessory
ไหนโชว์มาเลยค่ะโชว์ให้เพื่อนดูหน่อย
สองอย่างนี้
น่ารักมากๆอ้าวต่อไปมาลุ้นของไตตันกันดีกว่า มาลุ้นดูซิว่าไตตันจะได้ตัวไหนอ้าวไตตันแกะได้เลยค่ะดูซิดูซิจะได้ secret หรือเปล่า อุ้ยแม่ลืมถามไตตันอยากได้ตัวไหนอ่ะ
อยากได้ตัวไหน
ไตตันอยากได้ตัวไหนในเซตนี้
ตัวนี้ยูนิคอร์นแล้วก็ แกบ็อกครับ
อ๋อไหนนะ
ดูซิ
ยูนิคอร์นตัวนี้แล้วก็ Scarecrow ว้าวมาลุ้นดิลุ้นสิ
เดี๋ยว เพื่อนๆน้องผมได้ตัวอะไรฝากบอกในคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ อ๋อรู้แล้วให้ดู
เอาไตตันแกะเลยลุ้นเองลุ้นเอง
ลองเปิด อันนี้ในนี้ตัวนี้มันจะไม่มีเป็น accessory นะครับ
แกะมาแล้วโชว์ให้เพื่อนดูด้วยไตตันไหนดูหน่อยค่ะโชว์หน่อย
ใน
โอ้น่ารักจังเลย
เขานั่งอะไรอยู่เขานั่งอะไรอยู่ เพื่อนๆครับผมอยากบอกอีกอย่างหนึ่งครับ อันเนี้ยถุงเขาจะหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีเป็นตาอยู่ตรงเนี้ยครับ เหมือนกับอันอื่นๆเลยครับ อย่างเช่นอันเนี้ยครับ เขาจะมีตรงตาตรงหัวเพื่อนๆเห็นไหมครับ ส่วนอันนี้ก็จะมีตรงนี้ครับ เราจะมาลองแกะของเทียมกันเลยไหมไททัน แกะเลย โอเค
เอามาเริ่มดูของเทียมกันว่าจะเป็นยังไง แล้วก็เด็กๆจะได้ตัวไหนมาลุ้นกันค่ะ
ครับ ข้างในเป็นสีม่วงแต่อีกอันนึงจะเป็นสีม่วงเข้ม
มาลุ้นกันดีว่าเราจะได้ตัวไหนนะ อ๋อซองเขาเหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ครับซองก็เหมือนกันเลย
ใช่ไหมคะ ซองเขาหน้าตาเหมือนกันเลยแต่ว่า เขาจะมีนี่ตรงนี้รูเขาจะมีแค่ นิดเดียวแต่ถ้าของแท้เขาจะมีรูระบายอากาศเยอะกว่านะ
ของอัน จะมีรูเยอะ เพื่อนๆบอกด้วยนะคะผมได้ตัวอะไร
โอ้ยได้ตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยได้
ผมจะลองแกะเลยนะครับ เฮ้ย เป็นแบบนี้ครับนี่ครับเพื่อนๆ
เอามาลุ้นของไททันกันต่อดีกว่า
นี่แกะ
มาลุ้นของไททันให้น้องแกะเองยาตินน้องอยากลุ้น ไททันจะได้ตัวไหนนะ
เดี๋ยวพี่เอามาให้เขาดูอันนี้ น้องผมได้ตัวอะไรเพื่อนๆบอกผมด้วยนะคะ อ๋อ อันนี้ผมรู้แล้ว
แอบดูก่อนน้อง
ลุ้นสิ
เฮ้ย ไททันได้ตัวไหน ไททันโชว์หน่อย
ไททันเยตี
ไท้ทันโชว์หน่อยค่ะโอ้ยน่ารักจังเลย
โชว์ข้างหลังด้วยนะว่ามีอะไรอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนๆครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเปรียบเทียบกับการ์ดและก็ตัวละครครับการ์ดนี้ข้างหน้าเหมือนกันครับแต่ข้างหลังตรงเนี้ยครับคำพวกนี้ครับมันจะไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะไม่มี QR code ครับ ส่วน2ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกันข้างล่างนี้เขาจะไม่มีเป็นชื่อโลโก้หรือชื่อ
Pop Mart ติดเอาไว้นะคะที่ข้างด้านล่างแต่ว่าถ้าเป็นงานของแท้เขาก็จะมีโลโก้ของเขาติดอยู่แบบนี้โอเค
ใช่ครับ
สังเกตง่ายๆค่ะอันนี้จะเป็น Dimoo อีกเซตหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เซตชื่อว่า Dating ครับ
ไหนมาดูซิว่า Dating มันมีตัวอะไรอยู่บ้างคะ
มี13ตัวเหมือนเดิมครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันซิว่า Secret จะมาไหมนะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีอันไหนที่ไม่เหมือนกล่องบ้างไหมคะเพราะว่าผมยังไม่มีของจริงของกล่องนี้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะเรามาแกะให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเราจะได้ตัวไหน
การเปิดมันจะอยู่หลังกล่องนะคะตรงนี้ครับ เดี๋ยวตั้งตรงนี้
เพราะว่าถ้าเราซื้อของแท้มาทั้งหมดไม่ไหวค่ะ ราคาค่อนข้างสูงนะคะ Pop Mart อันนี้เรามาแกะกันให้ดูมาเปรียบเทียบว่าของแท้ของเทียมมันเป็นยังไงนะคะ
เพื่อนๆ อันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่า
ไตตันใจเย็นไตตันใจเย็นให้พี่แกะก่อน
ผมยังไม่มีอันไหนที่ผมชอบแต่ว่าอันนี้ผมได้อะไรแล้วครับ
แกะเร็วแกะเร็วแกะเร็ว
ผมจะลองแกะนะคะ
อยากรู้เป็นตัวไหน
โอ้โห
ได้ตัวซ้ำไหม
เพื่อนๆ ผมได้ตัวนี้
อ้าวมาลุ้นไตตันดีกว่ามาลุ้นไตตันต่อดีกว่าว่าจะได้ตัวไหนนะ
ยังไม่ให้ดูยังไม่ให้ดู เพื่อนๆน้องผมได้ตัวนี้
ไตตันอยากจะตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะไอศครีมเหรอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอามาลุ้นกันสิว่าตัวไตตันจะได้ตัวไอศครีมที่ไตตันอยากได้หรือตัว secret หรือว่าตัวอื่นๆนะ
ผมได้ตัวที่ผมชอบมากๆเลยครับมันชื่อว่า Summer Fireworks ครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ที่ผมได้ครับ อุ๊ไตตันได้ตัวนั้น
โอ๊ย เออ
อ๋อมันใส่ได้
มันมีหลายชิ้นน่ะ
มันใส่
มันต้องเอามาประกอบกันเหรอคะ
หัวเขาหมุนได้ด้วย
อ๋อ เป็นถ้วยกาแฟเหรอถ้วยน้ำชาเหรอไหน น่ารักจังเลย
แล้ววันนี้ผมแกะกล่อง Dimoo มา6กล่องไม่มีซ้ำแล้วครับของแท้กับงานของเทียมอ่ะสามารถดูว่ามันแตกต่างกันง่ายมากเลยครับของแท้ มันจะสวยกว่า
งานค่อนข้างละเอียดกว่า
ใช่ครับ
ดูมีคุณภาพมากกว่าสมกับราคาเขาถูกไหมคะ
ถูกครับแต่ว่าของเทียมก็จะถ้าราคาถูกก็ได้คุณภาพอาจจะน้อยๆนิดนึงครับ
แต่แม่ติ๋มมองว่ามันก็น่ารักเหมือนกันนะแต่เอาจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ควร
ใช่ครับ
ซื้อของแท้มีลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายดีที่สุดนะคะ
ครับ
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปนะยังมีอีกหนึ่งกล่องล่าสุดเราเพิ่งได้จากป้าก้อยพาเพื่อนบ้านอีกแล้วต้องขอบคุณป้าก้อยมากๆเลยค่ะเอามาให้น้องลองแกะดูสิไหนให้น้องไตตันแกะดูอยากลุ้นว่าจะได้ตัวไหนเหมือนกัน
แป๊บนึงบอกด้วยนะว่ามันมีกี่ตัว
อันนี้มันเป็นกล่องของอะไรคะพี่อติน
ยังไม่แน่ใจน่าจะเป็นกล่องสุ่มของน้องเฟอร์เฟอร์นะครับ
เฟอร์เฟอร์
นี่ไม่ใช่มาจาก Pop Mart นะครับมันเป็นกล่องมาจากเฮวันนะครับ
ไหนดูซิเซตนี้มันมีทั้งหมดกี่ตัวนะ
10ตัวครับ
รวมทั้งตัว Secret ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นกันซิว่าจะได้ตัวไหน ให้น้องแกะเลยค่ะ
ดูกัน เอาดูก่อน เป็นเพื่อนน้องผมได้ตัวนี้ครับ
เอ๊ะไททันตัวไหน ว้าวไททันชอบไหมคะตัวเนี้ย
ชอบครับ
เขาน่ารักจังเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรเพราะว่าเขาเป็นชื่อภาษาจีน ไม่แน่ใจว่าใช่ภาษาจีนไหม แต่คือตอนนี้ครับ
ได้ตัวนี้ตัวสีเขียวนะคะ โอเคค่ะ
มันจะมีข้างหลังนี้เราสามารถขูดออกได้ด้วยนะครับ
เขาจะมี number ซีรีส์เขาอยู่นะ
เพื่อนๆ ผมเพิ่งรู้ว่ากระโปรงเขาเปิดด้วยนะครับ
ไหนเปิดแบบไหนโชว์หน่อย โอ้ แล้วเขาทำยังไงได้นะคะ
ตั้งแบบนี้ได้นะครับ
เขานอนอย่างนี้เลย น่ารักจังเลย
และก็ของสุดท้ายที่ป้าก้อยให้ผมมา ก็คืออันนี้ครับ
ได้จากป้าก้อยอีกแล้วนะคะ เด็กๆ
ใช่ครับ
ต้องทำยังไงด้วยล่ะ
ต้องขอบคุณป้าก้อยมากเลยครับ อันนี้เป็นซีรีส์ของ Daisy Detective ครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเบอร์หมายเลขว่ามันคือตัวที่เท่าไหร่ครับ วันนี้ผมกับน้องสนุกมากๆเลยครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆสามารถแชร์ให้เพื่อนๆอีกคนหนึ่งดูได้นะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ บ๊ายบาย
Adventure brothers, hearts full of glee, exploring the world wild and free.
สวัสดีครับ
Building forts and collecting toys, living life with endless joys. They're always together.